Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ สนใจสินค้าตัวไหน เข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆทท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดเอามาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการ review ของเล่นนะครับผมเป็นลักษณะของพวกบล็อกนั่นเองหรือก็คือของเล่นนาโนบล็อกกล่องนี้นั่นเองนะครับผมโดยในกล่องนี้นั้นน่ะจะเป็นนาโนบล็อกนะครับผมที่มีชิ้นส่วนเล็กๆประกอบกันเป็นตัวละครต่างๆนั่นเองก็จะมีความนิยมแพร่หลายในบ้านเราตอนนี้นั่นเองโดยที่จะหยิบมา review ในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นนาโนบล็อกจากยี่ห้อ Diamond Block นั่นเองอ่านี่เลยตัวนี้เลยนะครับผมยี่ห้อ Diamond Block เลยก็จะมีเขียนข้างล่างไว้ว่าเป็น Cosplay Series อ่าเพราะว่ามันจะเป็นชุดที่เป็นตัวละครของ Hello Kitty นะครับผมจาก Sanrio ทำการ cosplay เป็นตัวละครอื่นๆนั่นเองก็คือเนียนใส่ชุดอันนั้นไปซึ่งก็จะมีความน่ารักค่อนข้างจะสูงมากเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้นั้นกล่องนี้นั้นก็จะเป็น Hello Kitty ที่ cosplay เป็นกัปตันอเมริกานั่นเองอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะครับผมมันจะมีด้านหนึ่งเห็นชัดเจนอ่านี่เลยนี่เลยด้านนี้เลยเห็นชัดเจนเลยครับผมว่ามันคือ Hello Kitty ที่มีการใส่ชุดนะครับผมเนี่ยเป็นกัปตันอเมริกานั่นเองสัญลักษณ์ตัว A นะครับผมแล้วก็รูปปีกสองอันที่เป็นจุดขายของกัปตันอเมริกาแล้วก็มีโล่นะครับผมแล้วก็มีอ่าเป็นกางเกงเป็นลายธงชาติอเมริกาที่ใช้ที ทีมสีเป็นน้ำเงินแดงขาวตามคอนเซปต์นั่นเองครับผมซึ่งชุดนี้นั้นก็จะเป็นเอาง่ายๆก็คือเป็นคิตตี้เนียนคอสเพลย์เป็นกัปตันอเมริกานั่นเองก็ขอเกาะกระแสนะครับผมหนังที่กำลังฉายอยู่ในตอนนี้ก็ให้เข้ากับทีมหนังนั่นเองก็เลยหยิบตัวนี้มา review ให้ดูกันนะครับผมเนื่องจากชุดนี้นั้นเนี่ยไม่ได้มีการระบุไว้นะครับผมว่ามีจำนวนกี่ชิ้นอ่าในกล่องไม่ได้ระบุไว้นะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยละกันไม่ไม่ได้นับจริงๆว่ามีกี่ชิ้นนั่นเองแล้วก็จะมีรหัสไว้อยู่ว่าอ่าเป็น number นะครับผมเก้าหกศูนย์แปดอ่าหน้าตาเป็นอย่างนี้อ่าอายุนี้ก็คือเขียนไว้เลยว่า for age อ่า nine and up ก็คือสำหรับอายุประมาณเก้าขวบขึ้นไปเพราะว่าชิ้นส่วนมีจำนวนค่อนข้างจะเล็กมากๆเลยทีเดียวนะครับผมอ่าอ่าอันนี้ก็จะมีรูปให้ดูนิดนึงซึ่งมองไม่เห็นหรอกเดี๋ยวแกะให้ดูดีกว่านะครับผมเป็น Diamond Block Cosplay Series แล้วก็มี Hello Kitty อยู่ตรงนี้นั่นเอง อ่านี่ก็เหมือนเดิมนะครับผมด้านบนก็จะมีอ่าโลโก้ของของที่ทำตัวนี้นั่นเองอ่า อ่าตัวนี้นะครับผมเป็นงาน made in China นะครับผมก็เป็นของจีนนั่นเองอ่านั่นเอง made in China นะจ๊ะชิ้นส่วนค่อนข้างจะเล็กมากนะครับผมมีคำเตือนไว้ด้วยเพราะว่าดูสิครับอ่ามันจะกว้างประมาณแปดมิลนะครับผมแล้วก็สูงประมาณห้ามิลซึ่งเล็กมากๆเทียบกับนิ้วเรานี่คือแบบหล่นปุ๊บหายหาไม่เจอดูดฝุ่นทิ้งไปเลยนั่นเองอ่าอะไรอะไรก็ว่าไปนะครับผมโอเค งั้นเราจะมาแกะดูข้างในดีกว่าว่าข้างในนั้นให้อะไรมาบ้างอ่ะ แกะแล้วนะครับผมอ่านี่จะเป็นคู่มือนะครับผมในการต่อนั่นเองอ่าเดี๋ยวดูซิคู่มือมีระบุอะไรมาบ้างเดี๋ยวดูคู่มือก่อน อ่าโอเคอ่าตรงนี้ก็จะมีนะครับผมมีจำนวนชิ้นอยู่ตรงนี้เลยก็จะมีอันนี้สี่ชิ้นหนึ่งชิ้นเก้าชิ้นอะไรก็เรียงตามลำดับไปนะครับผมก็อยากจะรู้มีกี่ชิ้นก็เช็คจากตรงนี้ก็ได้แต่ชิ้นส่วนตัวนี้จะไม่ค่อยเยอะมากเพราะว่าตัวจะไม่ค่อยสูงนะครับผมอ่าแต่จะมีรู้สึกจะมีฐานมาให้ด้วยนะอ่านี่จะเป็นขั้นตอนต่างๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผมอ่ามีขั้นตอนเรื่อยๆจนประกอบเสร็จเป็นตัวใหญ่ๆออกมานั่นเองลักษณะของตัวนี้จะเป็นลักษณะของ สาม ดี นะครับผมคือมองแล้วจะเห็นความลึกอ่าความหนาได้นั่นเองก็คือมองจากด้านไหนก็ดูดูเข้าใจนะครับผมค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียว โอเคมาดูข้างในบ้างดีกว่าอ่าข้างในก็ผมอ่าก็จะมีฐานให้หนึ่งอันอ่าเป็นออกแนวสีส้มๆแดงๆหนึ่ง หนึ่งชิ้นเป็นฐานแล้วก็มีอ่าห่อใหญ่ห่อเดียวเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนทั้งหมดซึ่งดูไม่เยอะมากนะครับผมเพราะว่าตัวนี้จะไม่ค่อยสูงมากนั่นเองงั้นถ้าเกิดพร้อมแล้วเราจะมาแกะต่อกันเลยดีกว่านะครับผมว่าต่อมาแล้วมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับผมพร้อมแล้วไปลุยกันเลยจ้า ก็ต่อกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับ Nano Block Hello Kitty Cosplay เป็นกัปตันอเมริกานั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวละครที่มีความน่ารักน่าชังมากเป็นบล็อกที่ต่อมาแล้วมีความสวยสดงดงามจริงๆนะครับผมก็เป็นแบบสามมิติดูจากซ้ายดูจากขวาก็สวยงามแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบ Hello Kitty หรือว่าชื่นชอบกัปตันอเมริกาแล้วก็ชุดนี้แนะนำครับผมว่าห้ามพลาดเลยทีเดียวจะซื้อมาต่อเองไว้ตั้งโชว์ก็ได้หรือจะซื้อมาให้เป็นของขวัญกับคนที่ชอบคนที่รู้จักหรือเพื่อนๆน้องๆก็ได้ได้เหมือนกันนะครับผมสามารถนำไปประยุกต์กับชุดอื่นก็ได้นะครับผมว่ามันยังมีชิ้นส่วนนะครับผมที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อีกใครมีชิ้นส่วนเหลือใครมีตัวอื่นสามารถนำไปประกอบรวมกันได้ยังไงก็ได้แล้วแต่เลยนั่นเองนะครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ review และการประกอบให้ดูนะครับผมกับ Nano Block ชุดนี้นั่นเองสำหรับวันนี้การ review ควรต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย